เอาละครับตอนนี้ทำพร้อมแล้วนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้ามาพร้อมสำหรับการนวดหินร้อนเดี๋ยวจะมาดูดีกว่าว่าเป็นครั้งแรกของทำด้วยนะครับกับการนวดหินร้อนจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวผมจะบรรยายความรู้สึกว่ามันผ่อนคลายแค่ไหนไปดูกันเลย
ฉันรู้และเข้าใจ ว่าเธอก็รู้และเธอเข้าใจ ในความเป็นจริงของตัวฉัน ที่วันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ ฉันรู้และเข้าใจ
ตอนนี้นะครับก็เริ่มแล้วนะฮะกับการนวดหินร้อนครั้งแรกของผมนะครับ
ว่าในบางทีเธอนั้นก็ทนไม่ไหว
พี่เขาดูแบบว่ามือนิ่มมากอ่ะ
กับอาการมากมายของตัวฉัน
ผ่อนคลายจัง
กับบางทีฉันเป็นตัวเองมากไป
ชอบชอบชอบ
ก็อยากจะขอให้เธออย่าเพิ่งไปไหน อยากจะดีกว่านี้ให้เธอได้มั่นใจ ไม่ว่าวันไหนไหนเพื่อเธอฉันจะทำได้ อยากจะดีกว่านี้ จะย้ำให้เธอเข้าใจ ฉันจะเป็นคนที่ดีกว่านี้แน่นอนไม่ต้องไปง้องอนหรือขอพรกับ
สบายมากครับ
ติดตามข้อมูลข่าวสารของ You Channel ได้เลยนะครับ กด subscribe ตรงนี้เลยครับ กดเลย กดเร็ว
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง